นี่ ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวพี่อ้อม
อ่าน้องอ๋อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่บ้านอ๋อมนะคะ
Merry Christmas บ้านเราเอง Merry Christmas
ทำไมอ๋อมแต่งบ้านอย่าง นี้คะ
Merry Christmas นะคะ
ค้างคาวสวัสดีพี่อ๋อมมั้งคะ
ค้างคา
ค้างคาวสวัสดีพี่อ๋อมค่ะสวัสดีค่ะ
วอุ้ยวันนี้เอาอาหารมาให้ด้วยอ่ะ
หมาฉันมาขอกินอาหารไม่ได้เอามาเป็นอาหาร
<laughs> วันนี้วันนี้ค้างคาววันนี้เราขออุ้มหน่อย
ได้ได้ได้สวัสดีนะคะ
แต่ละ สวัสดีคุณผู้ชมกันนะคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็คือ พี่อ้อมสุนิสากับค้างคาว
ค้างคาวนั่นเอง
เย
ค้างคาวออกทีวีสวัสดีค่ะออกทีวีหน่อยค้างคาวออกทีวีหน่อย
้ เย้สวัสดีผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ค้างคาวมองกล้องใหญ่เลยอ่ะ อันนี้วันนี้เราจะทำเมนูอาหารเป็นค้างคาวผัดพริกแห้ง
สงสารมันเถอะออมพี่อุตส่าห์เอามันมาไว้กินข้าวตามกองถ่ายเมื่อกี้ออมทำอะไรอยู่คะเข้ามาแล้วเห็นก้มๆอยู่
<laughs> ก้มๆเงยๆหรอ นี่พี่อ้อมเราเรามาทำความสะอาดสายยางส่งก๊าซหุงต้มอยู่
เพื่ออะไร
เพราะว่าใช้งานบ่อยไง ก็เลยต้องมาทำความสะอาดนิดนึง
ก็แค่ออมเอาว่ามันก็เหมือนสายยางปกติอะสายยางฉีดน้ำมันไม่เหมือนกันไงถ้ามันมันแค่ต่างกันที่ว่ามันต่อกับท่อไอ้ถังเนี่ย
ฮะ ไม่เหมือน
ถ้า มันไม่เหมือนสายยางปกติยังไง
สายยางปกติมันจะไม่มีแบบว่าเส้นใยนี้เห็นไหม อันนี้เป็นเส้นใยเส้นใยที่เสริมเพื่อความแข็งแรง
สายยางเขียนลายเอาก็ได้
นี่นี่แล้วข้างในนี้ด้วยมันที่สำคัญมันจะมี แอล พี จี ถ้าเกิดว่ามันมีเขียนว่า แอล พี จี นี่คือสำหรับก๊าซหุงต้ม
เท่านั้น
เท่านั้น
แหมไม่บอกนี่อ้อมนึกว่ามันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรสายยางฉีดน้ำแล้วก็
<laughs> ไม่
เป็นรุ่นมีลายไงแล้วก็เอามาต่อก็เอาเอาคิดเอาคิดงั้นจริง
ไม่ได้ จริงหรือเปล่า
คืออ้อมคิดได้แค่นั้น เอาเฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
น้ำน้ำกับแก๊สมันก็ว่าน้ำมันดันเยอะกว่ามันก็เออสายยางคือกันเหรอ
เอ้ยไม่ไม่เหมือนอันนี้มัน
อ๋อมันคือต่างกันไม่น่าเชื่อว่าสกาวใจจะให้ความรู้อ้อมได้นะคะ
ไม่หักงอง่ายด้วย
ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเธอจะบอกฉันรู้เรื่องเฮ้ยความรู้ฉันได้ยังไง
<laughs> ฉันอยากฉันอยากให้เธอรู้อ่ะ
ฉันไม่อยากจะนึกเลยว่าเธอให้ความรู้ฉันเป็นด้วยอ่ะ
<laughs> นี่ฉันจะบอกด้วยนะว่าความยาวของสายยางนะต้อง หนึ่งจุดห้าถึงสาม เมตรนะ เป็นระยะที่ปลอดภัย
อ้าว อ๋อแต่ว่าก็ make sense เพราะว่ามันก็ต้องต่อจาก
ใช่ต้องต่อ
เตาแก๊สใช่ไหมคะถ้าเกิดมันสั้นมากมันก็จะตึงมันก็ไม่ดีใช่ไหมอ่าเห็นไหมฉลาด
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ แล้วก็ควรเปลี่ยนสายยางทุกสามปีนะพี่อ้อม ที่บ้านนะเปลี่ยนหรือยัง
ตั้งแต่เด็กจนโตมารู้สึกว่ายังไม่เคยมีใครเปลี่ยนเลย
จริงเปล่าเดี๋ยวเรียก
<laughs> ที่บ้านใช้เตาถ่านอยู่ ปัดปื๊ดปัดปื๊ด
<laughs> นี่ใช้ของปตทสิก๊าซหุงต้มปตทปลอดภัยเขามาเปลี่ยนให้ค่ะ
แล้วก็มาเปลี่ยนให้บอกกันไม่รู้ อ๋อโอเคก็
ปลอดภัยทุกถังเลย พลังเต็มทุกใบ
ปลาข้างคาวต้ม
ค้างคาวต้มอ่ะล้างค้างคาวก่อน
อ่าเราต้องล้างแล้วถอนขน
ต้อง ทอนคุณ <laughs> ค้างคาววันนี้มาเป็นแขกรับเชิญด้วยค้างคาวกินอะไรได้บ้างอ่ะ
บ้าหมานะไม่ใช่เพื่อน ค้างคาวกินทุกอย่างค่ะค้างคาวไม่ไม่มีไม่กินอะไรเลย
C'est une chanson qui nous ressemble. Toi qui m'aimais.
<laughs> มันมีอะไรดีบ้างเนี่ยค้างคาวเนี่ย
เฮ้ยค้างคาวน่ารักจะตายด้วยน่ารักที่สุดเลยเหมือนนาคน้อยเป็นหมวยหัวตั้งมันมีชื่อ
อ่ะค้างคาวกินผักเปล่าลูก
มันมีชื่อเกาหลีด้วยนะ กิน
เอ๊ะค้างคาวกินนมไหม
กลัวท้องเสียเนี่ยค้างคาวท้องเสีย
<laughs> อย่าเลยอย่าเลย พี่อ้อมมาไหม
เดี๋ยวกินเองแทนกินแทนหมาได้ไหม
กินเป็นหมานะ
พอกินแทนหมาได้ไหมกินแทนนะ
ข้างข้าวเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินนะ
อ๋อนึกว่าจะเอาไปทำกับข้าวกินนะน่ากลัวกันเลยทีเดียวถ้าข้าวเยอะ
<laughs> พี่อ้อมพี่อ้อมกินไหมหิวไหม
ๆกินได้ไหมอะคือไม่มีอะไรแล้วคือ
ได้ อันนี้มันพี่อ้อมกำลังดูแลรูปร่างตัวเองใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเราต้อง diet ค่ะเพราะน้ำหนักมันขึ้นมาห้าโล
ลดความอ้วนใช่ไหมไดเอท โบร low sugar เลยค่ะไวตามิล
เย็นปะ
พี่อ้อมวันนี้นะอ๋อมทำอาหารให้กับพี่อ้อมนี่จะทำเป็นกุ้งพะแนงกุ้ง แล้วก็มีกุ้งเอ่อผัดกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีต้มยำทำเป็นได้สูตรมาอร่อยด้วย
ทำเป็นด้วยเหรอ ทำเป็นด้วยเหรอเราอะ เช่น ไหนบอกบอกที่เครื่องปรุงมีอะไร
เครื่องปรุงมีพริกแกงโขลกแล้วเห็นไหม
เฮ้ย เห็นอันนี้เห็นซื้อมาดิ
อืม ก็ โขลกมา
โขกมาจากร้านนะปากซอย
โขลกมาโขลกมาเองจริงๆ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็มีไวตามิล
พอจะมีก็กินอยู่ไงแล้วจะมามั่วอะไรล่ะ
เอาไวตามิลมาทำเป็นพะแนงพะแนงกุ้ง
มั่วละมั่วละ
เอาจริงๆ
คะแนนก็ชื่อมันบอกมันต้องใส่กะทิ
ไม่เรา
พะแนงเป็นแกงกะทิอ่ะ
เราเอามา adapt เพราะว่าพี่อ้อมบอกว่าพี่อ้อมอ้วนช่วงนี้มาห้าโลไม่อยากให้พี่อ้อมอ้วนไปกว่านี้ก็อยากใช้ไวตามิล
ใช่ อ่าฮะ งั้นพี่ขอกลับบ้านเลยได้ไหมแล้วแบบกินมันทั้งวันทั้งวันแล้วไม่กินอะไรเลยอ่ะ
ตลกจริงป่ะได้ได้
เออเอาจริงนี่พูดซีเรียส
จริงๆกินกับไอ้กล้วยก็ได้นะทำให้รูปร่างผอมเพรียว
ทำจริง
ผิวดีด้วยจริงๆพี่อ้อมลองเอาไปกินดิ
ทำจริง ไม่เราซีเรียสนะ
อืม เราใช้เนี่ยแหละไวตามิลกินแล้วก็กินกับกล้วยก็ได้
เอาซีเรียสนะอ๋อ
เอาเป็น low sugar ที่อ๋อมให้พี่อ้อมกินนี่ไง
อ๋อพี่เอาซีเรียสจริงนะเอาค่ะ
พี่อ้อมหั่นอันนี้ให้หน่อยสิ
เดี๋ยวนะให้ข้างเขา
อยู่บ้านเขาอย่านิ่งดูดายให้ข้างๆหั่นให้หน่อยหั่นเป็นฝอยๆอ่ะหั่นเป็นฝอยคือเวลากินเคยเห็นไหมหั่นเป็นฝอยๆน่ะ
ออมคะหั่นยังไง ไม่ หั่นเป็นเล็กๆเลยอะ
ใช่เล็ก
ยากไปป่าวะนี่พูดจริงนะ
ทำได้ไหม
ล้างยังอะคะ
ล้างแล้วอันนี้ผักล้างแล้ว
และมันรวบกันเป็นงี้
แล้วก็ตรึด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 อย่างงี้ซอย
นี่ สกาวเธอเป็นใครมาบังคับฉันให้ทำอย่างเงี้ย
ๆเธอมาบ้านฉันเธอต้องทำสิแล้ววันนี้เธออย่าลืมพูดเรื่องความรักด้วยนะที่เธอมีต่อสัตว์โลก
ได้แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องมาหั่นนี้เพราะฉันหั่นไม่เป็นไง อ๋อมันต้องหั่นเอาซี่เล็กๆใช่ป่ะคะ
ใช่หั่นเล็กๆกับพี่อ้อม
เฮ้ยแต่การที่เอามาทำอย่างนี้มันก็ทำให้
ทำได้ไหม
มันก็เสียเครดิตเอาเหมือนกันนะ
ทำไม
คนก็จะมองว่ามันทำอะไรไม่เป็นแล้วมันจะแบบไม่มีความเป็นแม่บ้านไง
<laughs> ไม่แต่มันจะดูน่ารักนะพี่อ้อมเพราะเวลาถ้าเกิดว่าคนไหนดูสิ
ยังไม่เริ่มเลย
แกะกะแกะแกนออกก่อนแดพี่อ้อมอ่า
อ๋อต้องเอาแกนออกเลยไม่ต้อง มะกรูดเขากินทั้งแกนไม่ใช่หรอ
พี่อ้อมชอบเผ็ดไหม
ชอบค่ะชอบ
จริงป่ะ
จริงจริงโอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อมันยากไปเปล่าอะ
ยากไหม
ยากมากอะ มันโหยากจริงนะ
ฮะทำไม่ได้หรอ
อย่างนี้ปะ
เอาเป็นแบบว่าซอยๆสไลด์อ่ะ พี่อ้อมตอนนี้งานเยอะไหมจ๊ะ
เรื่อยๆครับไม่ยอมทำอะไรทำแต่ดีก็ทำดีเจค่ะที่เก้าสิบสี่
ทำอะไรอยู่บ้าง เหรอ
ก็ที่เดียวกับตุ๋ยแต่ตุ๋ยทำกลางคืนอย่างตุ๋ยทำไก่กุ้ยตุ๋ยเขียใช่ไหมแต่อ้อมทำจัดประจำสิบโมงถึงบ่ายสองอยู่แล้ว
ใช่ อ๋อ
แค่นั้นเองที่อันนั้นส่วนของอ้อมทำ
พี่อ้อมทำดีเจอย่างเดียวไม่มีละครเหรอ
ไม่มีค่ะกำลังจะทำอะไรสักอย่างของตัวเองแต่มันยังไม่เรียบร้อยไม่สมบูรณ์เลยไม่รู้จะพูดว่าไงเพลง
อะไรเช่น
อยากทำรายการบางอย่างนิดหน่อยแล้วก็ทำเพลงแต่ว่า master ยังทำสกาวก็ทำความรักของสกาวกับตัวชมพูไปสิ
เอ้ยชวนสกาวทำด้วยดิ อ๋อแล้วพี่อ้อมมาทำความรักเรื่องอะไรความรักไหม
ไม่ทำรายการความรักค่ะก็คือความรักก็รักเพื่อนมนุษย์จริงๆนะถ้าทำทำเพราะว่ารักในในอย่างเงี้ยอาจจะดูเหมือนสร้างภาพแล้วไม่เหมาะกับหน้าแต่แต่แต่คิดดีเฮ้ยอ้อมเพิ่งรู้ว่าการหั่นใบมะกรูดมันออกแรงมากขนาดนั้นอะไรอ่ะ
อืม
นี่หั่นจนเขียงบิ่นแล้วนะเว้ย โอ้ย
พี่อ้อมทำให้ได้นะ
ไม่มันไม่ได้เหนื่อยนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันหั่นไม่ลง
พี่อ้อมต้องใช้แรงนิดนึงดิ พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมไม่คิดจะกลับมาเล่นละครอีกเหรอ
ก็ถ้าเกิดว่ามันมีบทนะคะอ้อมเป็นคนเล่นละครอ้อมดูบางทีดูอ้อมดูที่บทแล้วก็ดูดูผู้กำกับดูทีมงานเหมือนกันค่ะว่าแบบแบบว่า
ก็เลือกอ่ะเอาเอางี้ดีกว่าเนาะ
เราชื่นชมอะไรไม่ใช่ว่าไม่ชื่นชมทุกคนนะคะแต่หมายถึงว่าความสนิทหรือว่า
เออ
ดูแบบอ๋อมก็เป็นป่ะ
เป็น
ดูว่าเอ้ย คนนี้เขาเคยทำอันนี้อันนี้มาแล้วแบบ
คือดูผลงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็มีเครดิตเหมือนกันเหมือนกับที่เขาเองเขาก็อาจจะดูเราว่าเราเคยทำอะไรมาไง
อ๋อ อืมเดี๋ยวช่วงหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่อ้อมกันเต็มๆดีกว่าเนาะในเรื่องความรักได้ไหม
ก็เอาเท่าที่ตอบได้
นะนะนะ
Sous le ciel de Paris coule un fleuve joyeux. Il endort dans la nuit les clochards et les gueux. Et le ciel de Paris a son secret.
คุยต่อค่ะ
พี่อ้อม ความรักเป็นไงบ้างตอนนี้มีแฟนยัง
ไม่มีแฟน
จริงเหรอ
จริง
มีคนรู้ใจ
มีคนคุยด้วย
อืม
มีคนคุยด้วยไม่มีแฟน
แล้วคุณคุยด้วยโอเคไหมถูกสเปคไหม
มีคนไว้คุยด้วย ก็ <coughs> ดีนะคะคนคุยด้วยก็ดี มันก็คุยกันรู้เรื่องอ่ะ มัน
อืม
คนคำว่าคนคุยด้วยมันคือต้องคุยกันได้นะ
อืม
คนเรามนุษย์ทุกคนนะว่ามันต้องมีคนที่เราคุยแหละแต่ว่าคุยแล้วเข้าใจ และ มีเชิงรุกและเชิงรับมีการให้และรับแค่ไหนต่างกัน
อืม
สำหรับอ้อมนะ คือแบบคนบางคนก็แบบ คุย แต่เรื่องซีเรียส
อืม
โหยเก่งเป็นรุ่นเทพขนาดนั้นก็ก็ก็ดี
อืม
เหมือนมีห้องสมุดที่บ้านอะไรอย่างนี้
อืมพี่อ้อม
<laughs> ค่ะ
กินก่อนสิจะได้รู้ว่าอร่อยเปล่า
ก็ทำเป็นไม่กินอย่างนี้คือคือเลี่ยงทำเป็นคุยไงอ๋อมอ๋อมยังดูไม่ออกอีกเหรอพี่เลี่ยงคุยไปเรื่อย
ดูอยากจะรู้ว่ามันอร่อยไหม
พี่เลี่ยงคุยอ๋อมเดาพี่ไม่ออกเหรอว่า
โถเอ้ยพี่อ้อมอะ
ทำเป็นคุยแล้วแบบส่ง
นั่นน่ะสิทำเนียนทำเนียนเออทำเนียน
ส่งค้างคาวก่อนอะ แต่ค้างคาวกินหมดพี่ก็กินได้แหละ
อ่ะ
มึงคาวแบบกินเลยมันเผ็ดนะ กินผัด
อันนี้เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ถามอันนี้ได้ไหม
อะไรคะ
สเปคพี่อ้อมเป็นไงอะ ต้องแบบไหนอะคุยรู้เรื่อง
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเลยนะชอบคนที่แบบภายนอกยอมรับ
อืมอืม เป็นคนแรกที่ยอมรับว่าชอบคนแต่ภายนอก
เอ้าแกเห็นคนแกเห็นสมองเลยเหรอ แกเห็นหัวใจมันเหรอ
ขอโทษครับพี่
เอาจริงๆ
ถูกถูก
คนเรามันต้องตั้งแต่เด็กอะ คำตอบนี้ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวนี่บ้านะเดี๋ยวนี่บ้าก็คือครั้งแรกใช่ไหมตอนเด็กๆหรืออะไรมันก็จะชอบคนที่แบบภายนอกก่อน
ถูกต้อง อืม
บุคลิกที่แบบต้องตาเรา
อืม
หรือหน้าตาหรืออะไรบางอย่างที่ต้องตาเราแต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้ ความผูกพันความรักความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้เอาว่ามันคือข้างในไม่ว่าจะเป็นสมองข้างในหรือใจข้างในมันมันสำคัญจากตรงนั้นแต่มันไม่ผิดถ้ามันจะออกมาเราดูคนข้างนอกก่อนซึ่งอ้อมก็ถือว่าถ้าอ้อมเป็นคนที่ตัดสินคนจากข้างนอกจริงๆแล้วอาจจะพลาดคนดีๆไปอีกเยอะแล้วก็ได้
อืม ไม่ใช่อาจจะพลาดไปแล้ว
พลาดไปแล้วอุตส่าห์ใช้อาจคือเหมือนกับว่าเข้าใจใช่ไหมอ๋อมคือถ้าเราเราเราหมดแต่คบคนที่ข้างนอกปุ๊บพอเราเห็นคนนี้เข้ามาแล้วแบบไม่ถูกใจเราอ่ะเราก็ไม่ได้เปิดโอกาสที่จะดูเขาอ่ะ
เข้าใจ อืม
พอเราไม่เปิดโอกาสเราไม่มีทางพิสูจน์ได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เหมาะกับเราก็ได้ โอ้เป็นไงดูไม่น่าเชื่อว่าพูดจารู้เรื่องป่ะ
เออขออีกทีได้ไหม
จำไม่ได้ละ เมื่อกี้อัดเสียงเขาเปิดอยู่ข้างๆเนี่ย
พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมเคยวางแผนเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวเองในอนาคตไหม
จริงๆก็ไม่อยากแค่มีใครสักคนที่อยู่ด้วย อยู่กันก็ก็อยู่นะหมายถึงว่ามันมันควรจะมีคนอยู่ด้วยสักคนหนึ่ง
ควรจะเนอะเป็นเพื่อนคู่คิด
<coughs> ที่ สุดท้ายอ้อมไม่รู้นะอ้อมอ้อมไม่รู้โอเคอาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวอ้อมเป็นครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์เนี่ยพ่อแม่เลิกกันใช่ไหม
อืม อืม
อ้อมก็เลยคิดได้ว่า มันก็และยิ่งสมัยเนี้ยมันมีหลายๆครอบครัวที่เป็นอย่างนั้น
อืมเยอะ
คือ แยกกันจะด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่อ้อมก็เลยมาคิดว่า คนเราไม่จากเป็นก็ต้องจากตายหนึ่งและสองการอยู่กันไป
อืม
ฉันความสัมพันธ์สามีภรรยาเนี่ยมันก็ลงเอยด้วยความเป็นเพื่อนป่ะในตอนสุดท้าย
มันก็มีทั้งเป็นเพื่อนและเป็นศัตรูแล้วก็เป็นนิ่งๆก็มีนะอืม
ไม่ไม่แต่ ใช่ไงแต่แต่แต่หมายถึงว่าคู่ที่เขาอยู่กันด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าเนี่ย
อ๋อ อืม
สุดท้ายมันคือต้องมีความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเป็นทุกอย่างให้กันเพราะฉะนั้น
เพื่อน ใช่ อืม
มันแค่ความสัมพันธ์เท่านั้นอะ ในทางเชิงชู้สาวเท่านั้นที่อาจจะมากกว่าเพื่อนเพราะคงไม่สามารถไปมีอะไรกับเพื่อนได้
อืม
ถูกปะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเราสุดท้ายเราก็แค่ต้องการใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยคุยด้วยอะไรเงี้ยแชร์อะไรกันแค่นั้นเอง
แล้วคิดไหมว่าจะแต่งงาน
เมื่อก่อนคิด
พี่อ้อมแล้วมีแบบว่าคนรอบข้างคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยกดดันไหมว่าแบบเอ้ยลูกแต่งงานได้แล้วลูก
ไม่นะคะไม่ไม่ไม่
กดดันไหม
แม่แหละเมื่อก่อนบอกเลยเออถ้าตอนที่แบบว่าตอนตอนแรกจะไปเรียนหรือไม่ไปเรียนอะไรเงี้ยแม่บอกมีแฟนฝรั่งไปเลย
ว่า อืม อืม
นี่ไงล่ะแมนมาละแม่เรา
อ่า อืม
แม่บอกแม่ไม่เครียดดีเผื่อจะได้หลานน่าจะดีอ้าวนี่ด่าลูกก็น่าแย่ดิ
<laughs> อืม
ก็เขาก็ไม่ว่าอะไรอ่ะมันโตๆกันแล้วคนเราสุดท้ายมันก็แบบ ชีวิตเรา
อืม
เขาก็ให้อิสระ
อืม มีประสบการณ์ความรักอะไรเล่าให้ฟังบ้างไหมอ่ะ
เพราะว่า ความรักเหรอ
มีไหม
ทุกอันมันต้องดีนะมันอาจจะมีไม่ดีเป็น
อืม
process ของมัน
อืม อืม
ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่มีอะไรดีทั้งหมดสมบูรณ์แบบเพราะถ้าดีทั้งหมดมันคงไม่เลิกกัน
อ่าใช่
มันต้องมีช่วงไม่ดีแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับมันเป็นกฎเกณฑ์
เป็นเรื่องแฟกต์เนาะ
ใช่มันเป็นกฎเกณฑ์ว่ามันจะต้องมีทั้งบวกทั้งลบแต่เราก็คิดอยู่อย่างหนึ่งว่า ทุกอันมันต้องดีตรงที่ว่ามันอันที่หนึ่งมันดีแล้วมันก็ล่มไปแต่มันก็ทำให้เราไปเจออันที่สอง
อืม ที่ดีกว่า
จะดีกว่าหรือไม่ดีกว่าเรายังตอบเราก็ไม่พูดดีกว่าแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ไปเจออันที่สอง
อืม อืม
อันที่สองดีไม่ดีไม่รู้จบไปแล้วก็เจออันที่สามเพราะฉะนั้นอ้อมก็มองว่าทุกอันน่ะเป็นสิ่งที่ดีคือเหมือนเป็นบันไดขั้นต่อเพราะถ้าเราไม่
อืม
เราไม่เลิกคนก่อนหน้านี้เราจะไม่เจอคนเนี้ย
อืม
เราอาจจะเห็นเขาในที่เดิมที่เดียวกันกับที่เราเห็นน่ะแต่เราอาจจะไม่มีโอกาสเข้าไปคุยกับเขาก็ได้
อ๋อ อืม
หรือเขาไม่มีโอกาสเดินเข้ามาคุยกับเราก็ได้เพราะว่า เรามีคนของเราอยู่
อืม
คนนั้นแต่วันนี้เราไม่มีคนนั้นไงเราถึงคุยกับคนนี้ได้
อื
เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีส่งต่อให้กัน
ม อ๋อ
โอ้เป็นไง
เอาอีกทีได้ไหม
ไม่เข้าใจหรือว่าจะกวนประสาท
<laughs> กวนประสาท แล้วพี่อ้อมมองความรักเป็นเรื่องสำคัญไหมสำหรับชีวิตพี่อ้อม
อืม เขาว่ากันว่าความรักมันต้องรักตัวเองก่อน
อืม
รักตัวเองให้เป็นคนเรารักตัวเองที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเรารักตัวเองเป็น มันก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่ดีเพราะเพราะถ้าเรารักตัวเองไม่เป็น เราก็จะรักคนอื่นไม่ได้
อืม
อ้อมเนี่ยต้องขอบคุณคนที่เคยคบกับอ้อมมาแทบทั้งนั้นนะถึงจะมีดีไม่ดีปะปนกันยังไงในบางเรื่องว่าอ้อมก็ไม่ได้ดีกับเขาสักทุกเรื่อง
อืม
ก็ต้องมองว่า อย่างอ้อมเนี่ยมาจากอย่างที่บอกว่าครอบครัวอ้อมเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นการมอบความรักให้กันการให้ความอบอุ่นกันเนี่ย การแสดงออกอ้อมจะน้อยแต่อ้อมก็จะเรียนรู้จากคนแต่ละคนมาเป็นข้อดีไงแล้วเราก็รู้สึกว่า เออการที่เราได้เจอใครสักคนแล้วมันก็ เก็บความรู้สึกตรงนั้นไว้แล้วมันก็ดีมันอย่างเงี้ยมันก็เป็นความผูกพันความรักอันหนึ่งที่มันก็ต่อเนื่องนะ
อืม
มันเป็นมันเป็นเรื่องที่อยู่ได้กับทุกที่ทุกคน
อืม แล้วพี่อ้อมว่าพี่อ้อมแบบคบ คนกับคบสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงอะ
คือสัตว์เนี่ยมันไม่มีปากเสียง
อืม
คนมีปากเสียง ถูกป่ะเบื้องต้นคนมีปากเสียงได้แต่ถามว่า
ไม่ชอบเนาะ เออ
ถ้าให้ความรักได้การแสดงออกกลับมาเราก็ได้นะเพราะยังมีอยู่วันหนึ่งอ้อมแย่มากๆเลย
เป็นไรอ่ะ
ตอนนั้นรู้สึกแย่เรื่องงานหรือเลยหรือว่าเรื่อง
อืมเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คนหรืออะไรนะจำไม่ได้จะมีตัวเป็นพี่เขาชื่อผีเสื้อ มันก็มานั่งอยู่
มานั่งตรงบน
อย่างเงี้ย
อกเรา
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มองเงี้ยหรือเวลาอ้อมทะเลาะกับคนที่อ้อมคุยด้วยอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นอ่ะอ้อมไม่ผิด
เออ
แต่อ้อมกำลัง upset บางอย่างมันก็จะเดินมาทะแดกทะแดกแล้วก็มาอยู่กับอ้อมเลือกที่จะอยู่กับอ้อมมากกว่าคือแบบ
อืม
ทั้งๆที่ไม่ได้ติดอ้อม
อ
ผีเสื้อเนี่ยไม่ใช่หมาติดอ้อมแต่เลือกที่จะมาอยู่มันก็ฉะนั้นอ้อมมองว่า
ืม อืมอืม
เขาก็มีสื่อเหมือนที่หลายๆคนพูด
พี่อ้อมถามหน่อยว่าเหงาไหม
เอ่ออ้อมว่าไม่เหงานะอ้อมว่าอ้อมก็เลยคิดว่า
เป็นคนขี้เหงาปะ
เป็นค่ะเป็นก็เหงาจนชินในระดับหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็มีทางออกของมันนะคะ
อืม
เอาเวลาไปนั่งดูคนอ้อมชอบดูคนแล้วก็นั่งอ่านหนังสือ
อืม
อ้อมชอบอ่านคืออ้อมถูกปลูกฝังจากแม่ให้อ่านหนังสือ แม่บอกว่าจะอ่านอะไรก็ได้
อืม
ให้ขอให้เป็นคนรักการอ่านจะดีมาก จะอ่านการ์ตูนจะอ่านอะไรอ่านนิยายอะไรแม่ไม่ว่าเลยแต่ที่สำคัญอ่านแล้วต้องสรุปความให้ได้
อื
นี่คือสิ่งที่อ้อมถูกสอนมาเพราะฉะนั้นอ้อมก็จะกลายเป็นคนรักการอ่าน
ม อืมดีนะอยากให้น้องๆรักกันอ่านด้วย
มันไม่ได้ยากด้วยนะ
อืม
แล้วก็มันจะช่วยการเรียนด้วยอ่ะออมเป็นป่ะ
อืมเป็น
สมมติเราอ่านหนังสือเร็ว และเราจับใจความได้เร็ว
เออ
เราจะได้เปรียบคนอื่นอย่างน้อยเรารู้ว่าพารากราฟนี้มันบอกงี้แล้วเราจะไม่เป็นคนท่องจำเราจะกลายเป็นคนเข้าใจ
เออ เข้าใจเองไง
และการเข้าใจมันสำคัญกว่า
อืม
โอเคท่องจำมันก็สำคัญแต่ว่าเข้าใจเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปได้อีกนานแค่นั้นอ้อมก็เลืยแบบ
อืม อ ม
อ้อมชอบอ่านหนังสือเนี่ยเพราะฉะนั้นถามว่าเหงาไหมมันคงมีช่วงจังหวะเวลาบ้างแต่ตอนเนี้ย
ไม่เหงาแล้วเพราะว่ามีน้อง
เนี่ยอาละวาดอยู่เนี่ย
มีเพื่อนฝูงเต็มบ้านไปหมดเลยมีค้างคาวค้างคาวไปทำขนมกันไหมเป็นบัวลอยเผือกวาตามิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
อาละวาดกันอยู่แค่นี้ นะเราบัวลอยเผือกขนมหมาด้วยป่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่าไปงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอกันนะคะ
Vous qui passez sans me voir, sans même dire bonsoir, donnez-moi un peu d'espoir ce soir. J'ai tant de peine, vous, quand je garde un regard. Pour quelle raison ce soir passez-vous sans me voir? Un mot, je vais le dire, je vous aime.
พี่อ้อม นี่ไงที่เราช่วยกันปั้นเละเชียว
อืม
<laughs> พี่อ้อมบอกปั้นอันเล็กอ่ะอ๋อมปั้นอันใหญ่
รสมันก็ประหลาด
เอออร่อยไหม
อร่อยแซ่บ
แซ่บ
ขอผูกกลับบ้านได้ปะ
ได้
อืม
เอาไปให้ผีเสื้อด้วย
ได้
อันนี้เป็นบัวลอยเผือกที่ทำมาจากไวตามิลที่ไม่อ้วน
อ่า ดีมาก
แต่ว่ามันก็จะมีโปรตีนมีอะไรนะพี่
อืมก็ชัวร์นม
นมพี่พี่อ้อมบอกไงว่าแบบว่าถ้ากินนมเอออ้วนหรือเปล่าไม่อ้วนนี่เป็นนมถั่วเหลืองอืม
นมถั่วใช่ไหมคะ
ไม่อ้วนนะคะแล้วก็สุขภาพดีด้วย เรากินของคาวใช่ไหมเรียบร้อยวันนี้เราไปกินของหวานเนี่ยอยากจะถามพี่อ้อมว่าชีวิตเนี่ยควรจะมีแบบว่าความหวานในชีวิตบ้างไหมเติมความหวานให้กันบ้างไหม
ค่ะ ว่าควรนะคะ
จริงป่ะ
บางทีความหวานหรือความเร้าใจเนี่ย
อืม
มันสำคัญนะ
ใช้คำว่าเร้าใจเลย
ไม่มันเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าถ้าบางทีมันนิ่งๆมันทรงๆมันก็ดีนะมันคือความปลอดภัยว่าแบบว่า
อืม
ก็เรียบๆเนอะแบบก็ก็ไปเรียบๆแต่ถ้ามันแบบว่า มีอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นแบบว่ามันไม่ได้บอกว่าต้องทะเลาะกันนะแต่ว่ามันมีอะไรแบบเฮ้ย
อืม
นิดหน่อยเงี้ยมันมีจังหวะของมันกราฟอะบางทีบางมันเหมาะสำหรับบางคู่นะคะบางคู่ก็ชอบความนิ่งเรียบเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันแบบมันอยู่ตัวไงมันก็ดีแต่บางคู่ก็อาจจะชอบแบบว่าเฮ้ยอยากให้คนคนรักของเราแบบ คล้ายจะเจ้าชู้หรือทำทีเป็นว่าเหมือนแบบจีบกันตลอดเวลา
อืม
มันก็จะมีความเร้าใจขึ้นมาว่าเราเป็นคู่ที่ใหม่เสมอ ไม่น่าเบื่อ
สดใหม่
ใช่ไหมมันมีป่ะเพราะคนจีบกันใหม่ๆอ่ะ
เออเออ
มันจะเป็นโปรแบบโปรโมชั่นที่เยอะมาก
อืม แบบว่าสวีทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่โปรโมชั่นมันจะเยอะมันจะช่างสังเกตมันจะช่างดูแลมันจะนู่นนี่ไปอย่างนั้นเนี่ยมันจะแบบ มันจะหวานโดยปริยายช่วงที่คนจีบกันใหม่ๆเพราะฉะนั้นมันมีความเร้าใจแบบนี้ขึ้นมามันก็อาจจะดีหรือถ้าไม่งั้นเร้าใจเกินไปแล้วอาจจะกลัวไปได้ก็แค่ให้ความสำคัญกับมันไม่มองข้ามไม่ให้มันเป็นความเคยชินนะคะ
อืม
อย่าทำให้ความความรักทุกวันเป็นความเคยชิน
อ
อาจจะทำให้
ื ม
ชีวิตคู่ดีขึ้นอะไรเงี้ย
แสดงว่า พี่อ้อมก็แบบว่าให้ความสำคัญเนาะเกี่ยวกับเรื่องแบบอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่
มันเติมความหวานให้กันอะ
มันอยู่ที่จังหวะเวลาด้วยนะคะสมมุติว่า คำว่าผิดที่ผิดเวลาออกมาสมมติคนเราพยายามจะหวานน่ะแต่อีกคนหนึ่งกำลังหัวฟัดหัวเหวี่ยงมา
หงิดหงุดหงิด
บางทีมันก็หวานไม่ขึ้นนะมันก็แบบมันต้องดูจังหวะเพราะฉะนั้นมันแสดงออกให้เห็นถึงความใส่ใจแล้วเราก็รู้ด้วยว่าคนที่เรากำลังคบอยู่ด้วยดีลเราดีลอยู่ด้วยเนี่ย
อืม อืม
เขาเป็นยังไงแล้วเรารู้จักเขามากแค่ไหนเรารู้จังหวะแค่ไหนที่จะทำอะไรเงี้ยน่าจะมีส่วน
อืม แล้วพี่อ้อยเชื่อในรักแรกพบไหมแบบปิ๊งเลยเจอมาคนนี้ใช่เลยคู่ของฉัน
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันมี คนนี้แหละมันต้องคนนี้พีททองเจือ
ไฟสูงจริง
ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะคนนี้แหละ คนนี้แหละของฉันพีททองเจือ
จริงเหรอ
เออ
อันนี้คือก่อนเข้าวงการปะ
เออคือไม่ได้ชอบดารานะแต่ชอบแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเป็นดาราด้วยตอนแรกเห็นเขาโฆษณากระปุกออมสินไง
อ่า
โอ้ยคนนี้แหละ
ใช่เลย
คนนี้แหละ
เออตอนเด็กๆนี่คือเชื่อแล้วพอโตขึ้นมาแล้วเชื่อไหมอะ ว่ารักแรกพบ
ถ้าแกเชื่อแกจะมีแฟนมากี่คนละในชีวิต ถูกป่ะแต่ก็ไม่แน่อีกคนนึงอาจจะใช่ก็ได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ที่เรา
ถูก อืม
ถ้ารักแรกพบว่าคนที่มีก็ถือว่าเป็นได้ใช้คำพูดเหล่านี้นะ
พี่อ้อมเราช่วงคริสต์มาสนี่พี่อ้อมไปไหนปะ เที่ยวไหม หลังจากนี้ใกล้ๆปีใหม่แล้วมีแผนไหมมีแบบว่าเขียนตั๋วเครื่องบินอะไรไหมไหมเดี๋ยวจะได้เข้าไป หาด้วย <laughs> ช่วยหา
มีค่ะ เออไม่ได้เขียนตั๋ว
อ้าวแล้วเป็นไงอะเล่ามาหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว
ทำอะไรอะเขียนตั๋วป่ะหรือว่าแบบ
ไม่เขียนอันนี้ตั๋วไม่เขียนอันนี้เขียนไม่ไหวแพง อันนี้ไกลอันนี้แพง
หรือหรือเขามีมีเซอร์ไพรส์ไหมเขาต้องมีอะเนาะ
ไม่ค่ะก็แค่บอกว่า เออก็ พอมันโตในระดับหนึ่งคือถ้าเป็นเด็กเนี่ยเราก็จะแบบ ไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหมแต่พอโตมันก็เออมันต้องดูแลตัวเองได้แล้วก็เออจะไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราจะต้องมีใครสักคนหนึ่งไปไหนด้วยเนี่ยมันจะต้องเป็นความเข้ากันได้ในหลายๆเรื่องนะทั้งรสนิยมการใช้ชีวิตคือกินเหมือนเหมือนกันอยู่คล้ายๆกันมันจะง่ายนะอ๋อม
อืม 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 อืม
เพื่อนก็เหมือนกันคือไปยังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดลุยกับเราได้ก็ได้หรือว่าไปในแบบนี้ก็ไปได้มันก็จะแฮปปี้
อืม
ค่อนข้าง
อืมก็ดีอันนี้ แล้วความรักของพี่อ้อมอ่ะคืออะไร Love is
มันไม่น่ามีคำจำกัดความที่ตายตัวมันเป็นความรู้สึกของคน ให้กับ ให้กับอะไรอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคนหรือสัตว์
เออแล้วแต่ใช่ไหม
ก็ได้ มันคือ มันไม่มีคำจำกัดความมันเป็นความรู้สึกของความหวังดีความใส่ใจป่ะ
อืม
ความผูกพัน
อืม
เราเห็นคุณค่ามันมีคุณค่าในตัวไม่รู้ว่าอธิบายไม่เป็นแต่แบบ มัน สมมติว่าอ้อมรักหมาเงี้ย
อืม
อ้อมจะบอกว่าทำไมอ้อมถึงรักก็ผูกพันอ้อมดูแลอ้อมอ้อมบอกว่าอ้อมให้ความใส่ใจมันอะไรเงี้ยแล้วอ้อมก็ได้รับสิ่งนั้นกลับมาอะไรเงี้ยหรืออ้อมอาจจะคิดไปเองค่ะอาจจะไม่ได้ทำอะไรอ้อมเลยก็ได้
อืม แต่ดีใจด้วยนะที่พี่อ้อมมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก
ขอบคุณนะ
นี่นี่ก็เป็นอีกเอ่อเทปหนึ่งนะรายการของอ๋อมเนี่ยที่แบบว่าเออมีแบบมาพูดไม่จำเป็นจะต้องแบบพูดเรื่องความรักแบบชู้สาวก็ได้ไงนี่ไงก็คือเป็นพูดเรื่องความรักสัตว์
สุดท้ายได้กัน
ได้กันกับ
สุดท้ายจะได้กันในครั้งคราวอย่างนี้
น้องหมา
ว่ายน้ำเก่งนะว่าเขาไม่ได้นะ
พี่อ้อมอยากจะให้ฝากถึงเรื่องเรื่องอันนี้ละกันเรื่องใกล้ๆเทศกาลแล้วฝากถึงคุณผู้ชม ที่ชมรายการ Love Too Long
ก็ ขับรถขับลาให้มันระวัดระวังนะอันนี้สำคัญที่สุดเพราะเทศกาลเนี่ยเราฉลองกันตลอดเวลา
อืม จริง อืม
ก็ จะทำอะไรจะกินจะดื่มก็ดูแลตัวเองนอกจากดูแลเรื่องของสุขภาพการขับรถแล้วดูแลกระเป๋าสตางค์ด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราจะใช้เงินกันเยอะโดย
ขโมยเยอะ อ๋อ
โดย
ใช่
โดยโดยไม่ตั้งใจ
พูดมาเหมือนเข้าตัวนะรู้สึก <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะรายการเวลาหมดลงแล้วอ๋อมกับพี่อ้อมแล้วก็น้องค้างคาวต้องลาไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ชมนะคะมีความสุขแล้วก็มีความรักที่ดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมดู
กัดเลยกัดเลย
Love Too Long นะคะวันอาทิตย์หน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ Merry Christmas ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ